ชาวโซเชียลแคม
แห้งกว่าคน
วันนี้มาพบกับบั้งไฟท่อนิ้วอีกแล้วครับ
ถ้ามันขึ้นไปนะ
อัดยาวเลย
สาวโซเชียล
ยาวยาว
ก็หยุดไว้ก่อนก็ได้แม่นดิ
ได้
สวัสดีสาวโซเชียล
ก่อนเออ แล้วก็ต่อแม่นดิ
คอยต่อ
กูแลราคาเปิดเข้าไปบอก
พบกับเจ้าเดิมครับต้อมแรมโบอีกแล้วครับ
เมขลาเมขลา
เมขลาครับในทีมงานเมขลา
ล้างโดยต้อมแรมโบ
ล้างโดยต้อมแรมโบและทำโดยต้อมแรมโบ
มาแล้วฝนได้กินปลาแน่นอน
ทำด้วยมือ
อัดมือครับอัดมือ
ตาไป
67ในเฮา
เย้
67อันนี้แพ้อาตมเลย67เลยแพ้เดียว
เอาลงวะ
ลงไงเนาะก็เส้นอย่างเขาเลยลงไงเนาะ
เซียนยังครับเซียนยังครับ
ต่อราคากันอยู่67เลย
เซียนยังครับ ต่อราคาอยู่ครับ67ครับ
มีหลายแผลอีกแผลหนึ่งก็65
แพ้เดียว
70
อีกแพ้หนึ่ง65 70นะครับ
อย่าไปบอกราคาเงินเขาเลยเขาตื่น
ยัง
โอ้
สามแสนหมื่น
เอา
บางละพันกว่าบาทนี่ก็พอแล้วอย่าไปเล่นหลาย พอได้ค่าขี้เกียจ
สุดที่แล้ว8,000ใช่ไหม
8,000ผู้ด่าง800
ใส่ตัวพี่ดุย
ลำตัวมันสุดยอดเลย
ใส่ตัว มันสุดยอดเลยว่ะ ดีกว่า
เซียนอย่างเห็นยัง
ครับติดโบกครับเอ้ยติด โต้ครับ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเปิดต้นแล้ว
ของมาอยู่เดี๋ยวเปิด
ใช้ช็อตนะครับไม่ใช่ใช้ มือจุดครับช็อตเอา เหมือนบั้งไฟใหญ่เลยครับ
ช็อกครับช็อก
ขึ้นฐานครับขึ้นฐาน เมขลา หนีขวนครับหนีขวน
โอ้มาเขาเดียวเนาะ
3 2
เขาหลังก็ได้จริง
ปลาดุยหูด
ไปต้มเขาใส่น้ำ
บ่
บรรยากาศกำลังพอดี
นี่ดิ
จับเตรียมจับเข้าเซียนอย่าง50 บาทได้ต้ม
ครับผมโอเคจ้าน้ำเด้อ
เขาบ่มีโทรศัพท์
60 บาทไปกล้าแบ่งให้มาแบ่งเลยเติม10 บาท เอาอะเอาแบ่ง20 บาทนั่น
มา
นะแบ่ง20 บาทขึ้น70ขึ้นใดมันเห็นผลแหละแต่คันย่านแต่มันเกงมันเกิงนิดหน่อยก็ คันไปจวบข้อมันก็สูสีกันแหละไฟ เห็นหามันได้หาตัว พร้อมเลย ขอให้โชคให้หมาน
ตั้งปิดฤดูกาลของปีนี้ปี60
3 2 1ไป
เพิ่นอาติดลมมาบอกกันเว้ย โหเฮ้ย มื้อนั้น ตะกร้างัก เรียบร้อยวะ เดี๋ยวโค้งมื้อนั้น
ใบบางยมยับออก
บ่ บ่
หัวคือสั่นอะไรเงี้ย
โหมขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว
อากาศแน่พี่น้อง
เมขลา
บั้งเลขแหกหมาน
ครับ เมขลาพร้อมแล้ว
เออ ผ่านแล้วเนาะ
ขอให้โชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปบ่ได้แล้ว ไปบ่ได้ดอก
ก่อนเว้ย
อ่อน อ่อนเนาะ อ่อนแฮง
8 วิเอง 9 วิเอง ขนาดกดให้ก่อนได้มึงหนึ่งนี่ ถ้าหามึงกดให้ก่อนได้มึงหนึ่งนี่
อ่อนแฮง เบรก
โอ้ กลางทาง 12 วิผ่านไป
อื้อ เบาไหม
5 วิผ่านไป
มีบยัง
โอ้ อีก 3 วิเอง 30 วิเอง
อีลุงจังซี่คันว่านี่นะ คันว่าสูงๆ นะ
เนี่ยแหละ ต้องไม่ไปเบิ่งดอก
หัวดอมน้อยๆ เบรกเมตร เบรกเมตร
อ้าว หนึ่ง สอง ทวน ทวนยัง
สุดท้าย บ๊อบ เอาเก็บเต้
เรียบร้อยครับ ตกแล้ว
<laughs>
เมขลา
โอ้ย อย่าตกอ่อนเลย